ปาเจ ราจาริยาโหนติ คุณุตารา นุสาสกัง
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือกล้าวท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศให้คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้ชัดเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร หนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง
หวังสิ่งใดไร้ผู้รู้ ครูเป็นผู้มอบพลังหวังสั่งสอน หวังขัดเกลาจิตใจเด็กให้รู้รอน เกิดเป็นพรเปรียบศักดาหารู้ตน แม้นเปรียบดาวดวงสุดท้ายที่ปลายฟ้า หมู่เมฆาที่ลอยล่องบนเวหา แม้เปรียบดวงสุริยันและจันทรา ยังมิกล้าเปรียบไปบุญพระคุณครู ในนามของคณะครูทุกคน ครูรู้สึกภูมิใจ และซาบซึ้งที่นักเรียนได้มาร่วมพิธีไหว้ครูในวันนี้ พิธีไหว้ครู
พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทา อย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่านตั้งใจ มากราบเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชู
ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร